สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนสายๆครับแปดโมงครึ่งครับผม แต่นิดนึงวันนี้กำลังจะ ไปซื้อน้ำครับ น้ำแพ็คกับไปกรอกน้ำ วันนี้ตื่นแต่เช้าแล้ว แต่ยังไม่ได้กินข้าวเช้า กินอยู่ เมนูเช้าเราก็ผัดกบครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ครับผม แดดเปรี้ยงเลยยังกับไม่เคยมีฝนมาก่อน ท้องฟ้านี่โล่งเลยครับ ไปกรอกน้ำก่อนก็ไปซื้อน้ำไปกรอกน้ำก่อน กดน้ำที่ตู้ วันนี้ก็ไม่น่าจะมีโปรแกรมไปไหนครับดูแล้วน่าจะอยู่บ้านเหมือนเดิม เช้าตื่นขึ้นมาก็ เอ่อ ปอกคะน้าครับคะน้าเมื่อวานแม่บ้านเขาจะทำราดหน้าให้เพื่อนสาวให้กินน่าจะมาเที่ยวบ้านกัน มาเที่ยวหากันก็เลยเออหา อะไรให้เด็กๆกินนิดนึงครับเราจะทำราดหน้าให้กินเลยปอนั่งปอกคะน้าในเช้าเลย เพิ่งจะทำกับข้าวเสร็จก็อาบน้ำก็ออกมากรอกน้ำก่อนครับเดี๋ยวสายขี้เกียจอีก อันนี้แดดแจ่มเลย ดูท้องฟ้าโล่งเลยครับไม่มี ไม่มีเขาหมอกเขาฝนเขา ลมเลย ลมก็นิ่งกริบ น้ำก็ไปกรอกที่บ้านสอตอเอียดเหมือนเดิมครับ แล้วก็น้ำ แพ็กก็บ้านอาจารย์บ้านแม่ครูสุวรรณ ที่เดิมครับผมบ้านเราก็อยู่ประมาณนี้ครับผมอาทิตย์ น่าจะอาทิตย์กว่าหรือเปล่าที่ไปกรอกรอบที่แล้วมา เจ็ดแพ็คครับ แพ็คละสามสิบบาท เออเจ็ดโหลโหลละสามสิบบาท สิบสี่แพ็ค แต่ก่อนเอาทีละห้าไม่ไหวครับบางทีก็กินเยอะบางทีก็กินน้อย โอ้เทโค้งดีแท้รถเก๋ง ส่วนน้ำถังไปกดที่ตู้ก็ประมาณสิบถังสิบสิบถังสิบเอ็ดถังครับ ก็อยู่ประมาณเกือบเดือน คือใช้ทำกับข้าว หุงข้าวทำกับข้าว ต้มน้ำ ถ้ามีบางทีบางครั้งที่เกียจเปิดน้ำขวดก็ เอาน้ำที่กรอกครับใส่แก้วเยติเนาะใส่น้ำแข็ง ก็จะประมาณนี้ครับผม บรรยากาศวันนี้คงจะมีรถสวนคันเดียว วันนี้วันที่สิบสามแล้วยังไม่ได้ลอตเตอรี่สักใบเลย เดี๋ยวซื้อน้ำแพ็คก่อนแล้วก็วิ่งไปกรอกน้ำ น้ำแพ็คก็ถึงแล้วครับ ขวามือเลยถอยหลังเข้าเลยครับผม อ่าเริ่มกรอกน้ำก่อนครับไปครับเสร็จแล้ว มาเองยกเองเลยครับ มาจนแม่ครูเขาแต่ก่อนที่ยกให้ ห้ามคนนอกเข้าข้างใน แต่ทุกวันนี้ <laughs> ไล่ไปยกเองเลย คืออย่างว่าครับที่สถานที่ประกอบการเกี่ยวกับพวก อุปโภคบริโภค บริโภคเนาะ ของกินของใช้ ก็จะไม่ให้คนนอกเข้า แต่มา มาหลังๆนี่คือ ให้ไปยกเองไล่ไปยกเองเลยอย่างว่าครับคนแก่เนาะ ยกมาก็ไม่ไหวครับช้าเราก็ได้ที แต่ยกมาทีก็สี่โหล บางทีก็ห้าโหลยกทีเดียวเลย ห้าโหลก็สิบถุง อันนี้รับไปเจ็ดแพ็คเจ็ดโหลเจ็ดโหลโหลสามสิบบาทโหลสองร้อยสิบบาท แล้วต่อเนื่องครับไป กรอกน้ำที่บ้าน หน้าบ้านสอบต ไปไหนเนาะสิบล้อ สิบล้อน่าจะขนหินขนดิน ใช่จริงๆด้วย เริ่มทำงานกันแล้ว ว่ารอคิว พอดีเลย เรากำลังเสร็จครับเราก็ต่อคิว ยี่สิบสามยี่สิบสี่บาทสิบเอ็ดขวด อ๋อ แต่ร้อนแต่เช้าเลยแปดโมงสี่สิบ สามนาที จอดอย่างนี้มันก็อันตรายเด้อ นี่สบายเลยฉีดยา ฉีดยาหญ้าก็ ขี่สเล้งเลย โอ้ ต้นมงต้นไม้ฉีดหมดเลยลุงแก ฉีดยาฆ่าหญ้าข้างโรงเรียนครับ วันอื่นก็ไม่ฉีดฉีดวันอาทิตย์แล้วพรุ่งนี้ก็วันจันทร์เด็กก็เปิดเรียน ถ้าฝนไม่ล้างก็สารก็ตกค้างอีก ครับก็ ออกอีกรอบนึงครับไปเอาตัวอย่างผ้าครับว่าจะเอามอไซค์ออกมาแล้วล่ะเบื่อหมาอีตุนครับเจ้าของไม่อยู่มันก็ไม่ขังหมาหมามันไล่กวดมอไซค์ครับว่าจะให้ลูกสาวออกมาก็กลัวรถล้ม เจ้าของอยู่นี่เหงียงติ๋มครับถ้าของไม่อยู่นี่ไล่กวดเลยบอกก็ไม่ยอมขัง ก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันก็ไม่อยากจะทำหมาด้วยตามสภาพมัน เพราะเวลาเจ้าของมันอยู่นี่มันไม่มองมันไม่สนใจมันไม่อะไรเลยมันนิ่งมัน เจ้าของมันอยู่มันเดินมาเล่นด้วย มันมาหากินข้างบ้านมาเล่นด้วยนั่นอะไรด้วยแต่ถ้าไม่อยู่ปุ๊บเอาละเปลี่ยนเลย เฮ้ยเหนื่อยใจกับเขา คนรักหมาไปขังก็ขังไอ้ตัวที่มันไม่ดุ ไอ้ตัวที่ดุที่ไล่กวนรถกว่าอะไรก็ไม่ขังก็ สภาพ เดี๋ยวเปลี่ยนผ้าก่อนครับเอา เรื่องหมาหมอ เดี๋ยวครับทุ่งนา แดดแจ่มๆอย่างนี้เขียวครับบรรยากาศเดิมๆครับผม บรรยากาศบ้านๆเดิมๆครับ ครับผมก็ตกเย็นมาก็มีลมมาเหมือนเดิมครับผมลมน่าจะมีฝนสักนิดนึง หรือเปล่า หรือมาเหมือนเดิมครับ ก็รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว เหมือนเดิมครับงานประจำงานอดิเรกตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้เนาะวันนี้ออกมา ฟังเสียงลูกนกเหมือนเดิมครับที่หน้าบ้าน ดูนกกระสาแดง ลงจอดครับ ไปแล้ว เวลาไม่หยิบกล้องมาก็คือโหลงสวยมากเวลาหยิบกล้องนี่เงียบกริบเลยครับลงทีสามสี่ตัว นี่นกอีแจว นี่นกอีแจวไปแล้ว ครับผมก็ตอนเย็นก็ส่องนกส่องไม้ไปตามภาษาครับผมดูนกลงเกาะลง ลงลงรังสังกะสีจุกก็ยังไม่ไปวันนี้มีลมมาอีกแล้ว ก็ใกล้แล้วล่ะ นะ ก็ นะครับแต่ก็คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผมก็ ขอตัวลานะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปพีต่อไปเนาะ ก็รันทกโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ